อีก 20 ปีข้างหน้า AI กำลังจะเปลี่ยนโลกทั้งใบ หลายอาชีพ หลายธุรกิจ หุ้นหลายตัวกำลังจะถูก disrupt อาจจะไม่มีที่ยืนบนโลกธุรกิจครับ โลกเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วมาก กระพริบตา ภาพอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ วันก่อนผมได้ฟังพอดแคสต์ของคุณ Kai Fu Lee ซึ่งก็เป็นเจ้าของหนังสือชื่อดังอย่าง AI Superpowers แนะนำให้ฟังฉบับเต็มครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลานะก็ดูคลิปนี้แหละ เพราะว่าคนไทยเราต้องตามโลกให้ทันด้วยนะครับ และนี่คือสิ่งที่โลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในอีก 20 ปีข้างหน้า วันนี้ผมเอียนพจน์จากช่องถามอีกกับอิกชวนทุกท่านมาวิเคราะห์กันครับ ทุกวันนี้ AI นั้นอยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว สังเกตนะครับ ทุกวันนี้เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือกันเยอะมาก หลายๆแอปพลิเคชันเนี่ยมันมี AI อยู่เบื้องหลังครับ เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์เหมือนเขารู้ใจมากกว่าตัวเราซะอีกนะครับ รู้เลยว่าอะไรที่เราอยากจะซื้อ เราอยากจะทานอาหารมันก็เด้งขึ้นมาบนหน้าจอของเรา นี่ไม่นับด้วยนะครับว่าตอนนี้เราซื้อของออนไลน์มากขึ้น สั่งอาหารมากขึ้น เราก็ขับรถที่ฉลาดมากขึ้นนะครับ อยู่ในเมืองที่ฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรานะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราคุ้นชินมากๆเลยนะครับ แต่คำถามอยู่นี้ครับว่าทำไมคุณ Kai Fu Lee ถึงแนะนำว่าไปกากบาทในปฏิทินเลยนะ ปี 2041 มันจะเป็นปีที่สำคัญมากๆของโลก AI และถ้าถึงปี 2041 จริงๆเนี่ยนะครับ โลกทั้งใบจะไม่มีวันเหมือนเดิมด้วยพลังของ AI นี่แหละครับ คุณ Kai Fu Lee นั้นมองว่า 20 ปีนับจากนี้ไปจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆเป็นช่วงที่ AI ปัญญาประดิษฐ์จะสามารถสร้างประโยชน์แก่สังคมได้อย่างเต็มที่เลยแหละครับ ซึ่งก็จะเป็นระยะเวลาที่พอๆกับการพัฒนาไฟฟ้า พัฒนาคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ต ให้มนุษย์นั้นสามารถใช้งานมันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยมองว่าจะเป็นช่วงที่ AI พัฒนาไปไกลมากๆ และก็จะเข้ามาทั้ง disrupt แล้วก็ช่วยเหลือพวกเราในงานบางอย่างไปพร้อมๆกัน แล้วก็จะมามีผลในการพลิกโฉมทั้งในมุมของเศรษฐกิจและก็สังคม รวมถึงการใช้ชีวิตของพวกเราด้วยนะครับข้อดีของ AI ณ เวลานี้เนี่ยคือมันค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นในมุมของคุณ Kai Fu Lee บอกว่า 10-15 ปีแรกเนี่ย อันนี้เราพอที่จะเห็นภาพชัดๆนะครับว่าอ๋อโลกมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะจากพลังของ AI ครับ เราก็ใช้เวลาประมาณสัก 5-10 ปีที่เหลือในการสร้างการยอมรับ รวมไปถึงการออกกฎหมายรองรับ AI ที่จะครอบคลุมทางด้านศีลธรรมและจริยธรรม ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบแล้วครับ โอ้โหถกเถียงกันเยอะมาก รวมไปเสร็จแล้วก็แปลว่าประมาณสัก 20 ปีนับจากนี้ไปนี่แหละนะครับ ถึงจะมองว่า AI จะมาพลิกโฉมชีวิตของเราให้ดีขึ้นจริงๆนะครับ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญสุดๆครับ คุณ Kai Fu Lee นั้นมองว่าตอนนี้ห้องเรียนนะในโรงเรียนนี่แหละเป็นสถานที่ที่ยังพัฒนาได้อีกเยอะครับโดย AI จะเข้ามาส่งเสริมให้คุณครูนั้นทำงานได้ง่ายมากขึ้นช่วยพัฒนาเด็กเป็นรายบุคคลได้เลยครับเช่นช่วยประเมินนะว่าความสามารถในการเรียนของเด็กแต่ละคนเนี่ยมีระยะเวลาในการเรียนรู้ช้าหรือว่าเร็วแค่ไหนอย่างที่เราทราบแล้วครับแต่ละคนเรียนรู้ไม่เท่ากันและวิธีการเรียนรู้วิธีการจดจำของแต่ละคนไม่เหมือนกันจะสอนเหมือนเดิมไม่ได้ครับเด็กบางคนอาจจะชอบเล่นเกมเพื่อเรียนรู้การคำนวณ เด็กบางคนอาจจะมีความชอบในตัวการ์ตูนต่างๆซึ่งตรงนี้ก็อาจจะช่วยในเรื่องของการเล่าเรื่องหรือการพูดคุยการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นก็ได้ก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละคนนั้นมีธรรมชาติมาแบบไหน ซึ่ง AI มันสามารถทำได้ AI ก็สามารถแสดงภาพเป็นการ์ตูนที่ฉลาดโต้ตอบได้แล้วก็สอนเด็กได้ตามนั้นเลยนะครับเด็กเป็นแบบไหนก็สามารถสอนเด็กพัฒนาศักยภาพของเด็กได้ตามนั้นเลยนะครับโอ้อันนี้วิเศษมากฮะ ก็เท่ากับว่า AI มันเป็นทั้งเพื่อนก็ได้เป็นคุณครูก็ได้นะครับเป็นเพื่อนที่รู้ใจไงเขาจะรู้นะครับว่าอ๋อลักษณะนิสัยของเรามันเป็นแบบนี้นะครับมันก็อาจจะทำให้เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันว่าถ้าคุณนิสัยแบบนี้นะคุณเป็นแบบนี้นะคุณจะต้องเรียนแบบไหน ก็น่าสนใจนะเดี๋ยวผมให้ลูกผมไปเรียนกับ AI บ้างดีกว่านะแต่การที่จะเอา AI ไปใช้ในมุมของการเรียนการสอนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศด้วยนะครับว่ามีความสามารถในการเอาไปใช้มากน้อยแค่ไหนยังไงคือถ้าเป็นประเทศที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากเช่นสิงคโปร์กับอิสราเอลมีโอกาสครับที่จะเอาเทคโนโลยีพวก AI เหล่านี้เนี่ยเอามาใช้ได้เร็วกว่าประเทศอื่นๆนั่นเองครับจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยมันทำให้ธุรกิจสุขภาพ healthcare ได้ประโยชน์มากขึ้นครับเพราะว่าจะมีการใช้ข้อมูลที่มากขึ้นแล้วก็มีการนำข้อมูลไปป้อนนะให้กับ AI เนี่ยเป็นแบบ Big Data ให้ AI ได้เรียนรู้นะครับแล้วก็จะทำให้การทำงานนะครับมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญแบ่งเป็น2ส่วนส่วนแรกสามารถคาดการณ์หรือว่าทำนายได้เลยนะครับว่าโรคระบาดรอบต่อไปที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไง แล้วสามารถทายได้อย่างแม่นยำเพื่อให้มนุษย์นะสามารถเตรียมการแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องและทันเวลา อีกขาหนึ่งคือความน่าสนใจในธุรกิจสายนี้ก็คือการใช้ AI ในการผลิตยาซึ่ง AI จะเข้ามาช่วยลดค่าใช้จ่ายในการศึกษาวิจัยลงได้เบื้องต้นเห็นบอกว่าจะเหลือต้นทุนเพียงแค่1ใน10เท่านั้นนะครับหายไปเลย 90% โอ้โหนี่จะเกิดยาใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพตามมาอีกเยอะเลยนะครับรวมทั้งก็จะช่วยทำให้การใช้ยาในการรักษามีความเป็นแบบเฉพาะบุคคลมากขึ้นนะตรงกับลักษณะของอาการของผู้ป่วยแต่ละคนมากขึ้นด้วย โดยอนาคตความก้าวหน้าของ AI นี่แหละจะสามารถช่วยในการวินิจฉัยโรคได้ตรงจุดมากขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วต้นเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่จะได้รักษาให้มันถูกต้อง โดยเขาจะไปดูข้อมูลย้อนหลังต่างๆแล้วก็เข้าไปดูข้อมูลลึกถึงลำดับพันธุกรรมของแต่ละคนเลยนะครับเพื่อให้เกิดความแม่นยำในการรักษาและการให้ยาให้ตรงจุดตรงโรคก็รวมไปถึงการทดสอบเลือดนะฮะที่จะสามารถช่วยวินิจฉัยโรคได้แม่นยำมากขึ้นแต่ว่าในปัจจุบันครับ AI อาจจะยังไม่สามารถเอาไปใช้ในทางการแพทย์ได้ลึกขนาดนั้นนะครับในวงกว้างระดับแมสเนี่ยอาจจะยังไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันอาจจะยังมีปริมาณข้อมูลที่น้อยเกินไปแต่ให้เวลาอีกสัก20 ปีเนี่ยในอนาคตแน่ๆมาแน่ๆธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางฝั่งของเทคโนโลยีด้านสุขภาพ healthcare มาแน่ๆนะครับซึ่ง AI จะช่วยทั้งวินิจฉัยโรครักษาโรคและป้องกันโรคได้ด้วยครับ หรือจะให้คำแนะนำด้วยนะครับว่าเราจะต้องมีการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรากันอย่างไรนะครับต้องทานอาหารยังไงรักษาสุขภาพยังไงออกกำลังกายยังไงถึงจะทำให้ร่างกายของเรานั้นกระชุ่มกระชวยกันอีกครั้งหนึ่งหรือบางคนบอกว่าอยากจะให้ดูหนุ่มอะทำได้ไหม AI ช่วยได้และมันกำลังเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับแต่เขาบอกว่าอีก20 ปีเนี่ยผลมันจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นคนจะใช้พลัง AI ในการดูแลสุขภาพมากขึ้นครับ คุณ Kai Fu Lee เนี่ยตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจนะเขาบอกว่าอีก 20 ปีนับจากนี้ไปเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าหลายอาชีพเนี่ยอาจจะตกงานอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะแต่ถามว่าอาชีพไหนล่ะจริงๆอาชีพมันมีเยอะแยะมากมายเขาบอกให้ข้อคิดอย่างนี้แล้วกันนับ5 4 3 2 1นะนับ5วินาทีนะครับถ้างานไหนก็ตามที่ใช้เวลาในการตัดสินใจแค่5วินาทีเนี่ยงานนั้นมีโอกาสที่จะถูก AI หรือว่าหุ่นยนต์มาแทนที่นะครับลองนับดูนะครับ5 4 3 2 1โอเคเรายังอยู่ได้นะ <laughs> อาชีพของเรายังต้องใช้เวลามากกว่านั้นในการตัดสินใจเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไปลองพิจารณาดูก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจครับโดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศหรือว่ากลุ่มมนุษย์เงินเดือนเนี่ยอีก5ปีข้างหน้าเนี่ยอันเนี้ยต้องระวัง เพราะมันจะเริ่มมีงานบางอย่างของกลุ่มนี้ที่ AI เข้ามาทดแทนได้นะครับโดยเฉพาะงานที่มันทำซ้ำๆทำเหมือนเดิมทุกๆวัน เช่นงานกรอกเอกสารเบิกจ่ายเงินเดือนนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นงานที่กดคีย์บอร์ดซ้ำๆนะเลื่อนเมาส์ไปมาในรูปแบบเดิมๆไอ้แบบนี้เนี่ย AI เขาฉลาดพอที่จะสามารถคาดการณ์ได้ว่ามันจะต้องกดยังไงนะและแถมทำได้เร็วกว่าซะด้วยซ้ำนะครับนั่นก็แปลว่า เป็นงานที่ AI แล้วก็เทคโนโลยีจะสามารถเรียนรู้แล้วก็มาทดแทนมนุษย์ในส่วนนี้ได้และยิ่งมีการแพร่ระบาดโควิด -19 นะมันทำให้พนักงานหลายๆคนก็ทำงานที่บ้าน คนที่เป็นเจ้านายคนที่เป็นเจ้าของบริษัทเขาก็มองแล้วนะครับว่าเฮ้ยไองานแบบนี้มันทำที่บ้านมันทำออนไลน์ก็ได้ทั้งนั้น AI เดี๋ยวเทคโนโลยีหรือ AI เนี่ยมันก็น่าจะทำงานแทนได้นี่นะงั้นอาจจะไม่จ้างคนเพิ่มในตำแหน่งนี้แล้วนะครับอันนี้คือกรณีที่ดีแล้วด้วยซ้ำนะกรณีที่แย่หน่อยก็คืออาจจะไล่คนในตำแหน่งพวกนี้ไล่ออกไปเลยก็ได้ แต่มันก็มีงานอีกหลายอย่างอยู่เหมือนกันที่ ยังไม่สามารถแทนที่ด้วย AI นะครับเขายกตัวอย่างเช่นนักข่าว นะฮะแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกเพราะว่าคือถ้าเป็นนักข่าวที่เขียนข่าวเป็นแบบประจำเนี่ยเช่นเขียนข่าวกีฬาแล้วบอกแค่คะแนนสกอร์อะไรต่างๆนะครับไม่ได้มีการวิเคราะห์หรืออ่านข่าวจากสคริปต์เฉยๆเนี่ยไอ้กลุ่มนี้โดนแน่ๆไปแน่ๆครับมันก็จะมีงานบางอย่างที่ยังสามารถอยู่ได้ถ้าเป็นในมุมของนักข่าวนะเช่นการพูดคุยการสัมภาษณ์แบบสนทนาแบบเชิงลึกนะเพื่อจะเอา insight อะไรบางอย่างออกมาจากวิทยากรอะไรต่างๆจากแขกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันจะคงอยู่ได้หรือว่าการวิเคราะห์ ตรงเนี้ยมันก็ยังพออยู่ได้เพราะว่าบริบทของมันมันกว้างกว่ามันไม่ใช่แค่การวิเคราะห์คำพูดน้ำเสียงอย่างเดียวแต่ว่ามันต้องมีความรู้เรื่องอื่นๆเข้ามาผสมผสานหรืออารมณ์ของผู้ร่วมสนทนาอันนี้มันเป็นสิ่งที่ AI ยังทำได้ไม่ดีมากพอณตอนนี้นะอนาคตมันก็ไม่แน่นะสิใช่ไหม นอกจากนี้ก็จะมีอาชีพอื่นๆ เช่นนักวิทยาศาสตร์ CEO นะครับหรือว่ากลุ่มอาชีพที่ต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัว มีความคิดสร้างสรรค์ อันนี้จะถือว่าได้เปรียบกว่าอาชีพอื่นๆ เพราะก็จะเป็นกลุ่มที่เข้าไปพัฒนา AI อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้น AI จะทดแทนได้ยากมาก แล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ต้องอาศัยการสร้างความเห็นอกเห็นใจ ความเชื่อใจ สร้างความเข้าใจกับผู้อื่น ยกตัวอย่างเช่นอาชีพไกด์ทัวร์นะผู้ให้บริการด้านสุขภาพ อาชีพเหล่านี้ในอนาคต 20 ปีข้างหน้าจะมีความสำคัญมากขึ้น เพราะเป็นอาชีพที่ทำให้คนนั้นรู้สึกดีนะฮะนั่นก็แปลว่า AI และเทคโนโลยีเนี่ยมันจะยังแทนไม่ได้ อนาคต AI มันก็จะพัฒนาเก่งมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ มันจะอ่านพวกเราเนี่ยเก่งมากขึ้นเข้าใจพวกเรามากขึ้น คนในยุคต่อไปอาจจะถึงขั้นไปหลงรักแฟนที่เป็น AI หรือว่าเป็นหุ่นยนต์ก็ได้นะ แต่คุณ Kai Fu Lee ก็จริงๆก็เตือนนะเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะหลงรักแฟนนะฮะมากน้อยแค่ไหนที่เป็น AI เนี่ยนะฮะ แฟนที่เป็น AI มันก็จะไม่รักคุณอยู่ดี เพราะ AI มันไม่มีความรู้สึก มันไม่รู้ว่าความรักมันคืออะไรมันยิ่งใหญ่แค่ไหน มันไม่มีจิตใต้สำนึกเหมือนกับมนุษย์ อันนี้ก็ยังเป็นข้อดีของมนุษย์นะที่ AI มันทำไม่ได้ คำถามที่สำคัญเลยนะ ตอนนี้หลายคนอาจจะทราบนะครับว่าคุณ Kai Fu Lee เองจริงก็มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อที่จะเอาไปลงทุนในพวกสตาร์ทอัพนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆใช่ไหมครับ ชื่อคือ Sinovation Ventures นะครับฉะนั้นการที่คนที่อยู่ในวงการนะฮะคนที่เขาเขียนหนังสือดังๆ คนที่เขาอยู่ในวงการมานาน เขาสนใจธุรกิจแบบไหนเนี่ยผมว่าเราก็น่าคิดน่าฟัง แต่ว่าอย่าไปเชื่อแบบเต็มๆก่อนนะครับ เราต้องเอาไปคิดเอาไปวิเคราะห์อะไรกันต่อว่าเฮ้ยมันมีโอกาสจริงไหมแต่อย่างน้อยเรามีอะไรให้ลอกการบ้านแล้วล่ะ หลักๆแล้วเน้นลงทุนไป 3 ประเภทธุรกิจเทคโนโลยี อย่างแรกครับ อันนี้น่าสนใจมาก ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง คุณ Kai Fu Lee เขาเชื่อนะครับว่ากลุ่มนี้กำลังจะถูก disrupt โดยเฉพาะถ้ายังทำธุรกิจแบบเดิมๆนะ เช่นตอนนี้กำลังมาละรถยนต์ไร้คนขับ ตอนนี้มาแรงมากๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไป disrupt นะครับ คนขับรถแท็กซี่ต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งรถยนต์ที่เราขับอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ ก็อาจจะถูก disrupt ไปกันได้ นะเพราะฉะนั้นค่ายรถยนต์ต่างๆก็ต้องมีการปรับตัว 2 เรื่องของการผลิต แต่จะต้องเป็นการพัฒนาโรงงานอัจฉริยะ แล้วก็การผลิตที่มีความฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มันจะต้องเป็นรถโฟล์คลิฟต์แบบอัตโนมัติที่สามารถขับเคลื่อนแล้วก็ทำงานได้เองในโกดังหรือว่าในโรงงานนะฮะ หรืออาจจะมีพวกแขนกลที่สามารถหยิบจับอะไรก็ได้แทนคนในลายการผลิตเป็นต้นครับอันนี้ มนุษย์เนี่ยอาจจะถูกทดแทนด้วย AI นะครับ โดยเฉพาะจีนเนี่ยเขายกตัวอย่างนะบอกว่าตอนนี้ยังคงเป็นโรงงานของโลก แต่ว่ามันจะต้องมีการพัฒนาไปอีก มันต้องมีความอัจฉริยะต้องฉลาดมากขึ้นไปอีกครับ ธุรกิจที่ 3 ที่น่าสนใจคือเกี่ยวข้องกับ healthcare สุขภาพ อันนี้โอกาสเติบโตสูงมากๆ เขาย้ำ2คำ2รอบเลยนะครับ ยกตัวอย่างในจีนก็จะเห็นนะครับว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพตอนนี้ได้รับการพัฒนาเยอะมาก แล้วก็กำลังเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ จากการใช้เทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้าเยอะมากและ AI เริ่มมามีบทบาทแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้น 3 กลุ่มนี้น่าสนใจครับ เมื่อพูดถึง AI สิ่งที่หลายคนกลัวคือเรื่องความปลอดภัย แล้วก็สิทธิส่วนบุคคลนะข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นประเด็นหลักที่คนกังวลเยอะมากครับ เพราะไม่ว่าจะเป็น AI หรือว่า Machine Learning เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีต้องเรียนรู้ผ่านการเข้าถึงข้อมูลของพวกเรา เพราะฉะนั้นคนก็อาจจะกังวลอันนี้เป็นเรื่องปกติ ก็อาจจะทำให้หลายๆประเทศหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็เดินหน้าแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังด้วยนะครับยกตัวอย่างทางฝั่งของจีนนะตอนนี้เนี่ยเขาจัดระเบียบหลังบ้านอย่างที่เราเห็นข่าวกันเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหหุ้นแต่ละตัวเนี่ยนะครับร่วงหนักมากๆเลยหลายๆตัวยังโงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับราคาหุ้นนี้ไม่เด้งขึ้นมาเลยนะเพราะยังโดนจัดหนักจัดเต็มนะครับโดนหมัด1ไปโดนหมัด2หมัด3ไม่รู้จะน็อกหรือเปล่านะแต่ว่าสิ่งที่เขาพยายามจะส่งสัญญาณอีกด้านหนึ่งนะก็คือว่าเฮ้ยคุณต้องให้ความสำคัญนะกับเรื่องของพวกข้อมูลสิทธิส่วนบุคคลเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะไม่ใช่ว่าคุณจะเอาไปใช้สุ่ม4สุ่ม5อะไรต่างๆนะการจัดระเบียบแบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้บริษัทขนาดกลางขนาดเล็กมีพื้นที่เล่นได้ด้วยมีโอกาสที่เติบโตไม่ใช่เพราะบริษัทยักษ์ใหญ่ที่โตได้อย่างเดียวอันนี้ก็เป็นแนวความคิดที่น่าสนใจครับประเทศอื่นเดี๋ยวก็คงตามมามีไอเดียเหมือนกันที่จะสร้างอุปกรณ์ที่สามารถเอาข้อมูลไปใช้ได้เพื่อเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆแต่จะไม่ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเช่นตอนนี้กลุ่มโรงพยาบาลรวมตัวกันแล้วนะครับที่ช่วยกันวิจัยเรื่องของมะเร็งโดยที่ยังปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของคนไข้เอาไว้ได้ตอนนี้กำลังทำกันอยู่นะครับซึ่งหากว่ามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ย เทคโนโลยีต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาก็ล้วนแล้วแต่อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือว่าอินเทอร์เน็ตก็ตามช่วงแรกถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่สุดท้ายก็สามารถแก้ไขด้วยพลังของเทคโนโลยีนี่แหละที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆก็อุดช่องโหว่ไปเรื่อยๆครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยถ้ามองให้ดีจริงๆแล้วมันให้ประโยชน์มากกว่าโทษนะ หรือถ้าเป็นในมุมของการลงทุนมันก็คือเป็นโอกาสในการลงทุนถ้าหากว่าเราปล่อยผ่าน เราก็อาจจะพลาดแล้วก็ตกรถไฟขบวนใหญ่ๆนี้ไปเลยก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองยังไงเพราะถ้าเป็นในมุมของคุณ Kai Fu Lee ก็มองว่ามันมาอยู่แล้วเทคโนโลยีเหล่านี้มันมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าช่วงแรกมามันก็จะมีข้อเสียหน่อยมันต้องให้เวลาในการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อไปอุดช่องโหว่เหล่านั้น แต่สุดท้ายถ้าเราไม่เปิดใจเลยเราก็จะพลาดโอกาสดีๆไปอย่างน่าเสียดายนะครับแต่ละท่านคิดว่ายังไงครับเชื่อไหมครับว่าปี 2041 เนี่ยอีก 20 ปีนับจากนี้ไปจะเป็นช่วงเวลาหัวเรียวหัวต่อที่สำคัญที่ AI จะมาพลิกโฉมทุกอย่างเลยทั้งการทำธุรกิจการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราแล้วมันจะมีอานุภาพแบบโอ้โหมีประสิทธิภาพสูงมากๆนะครับแต่ละท่านเชื่อไหมหรือมันจะเกิดขึ้นก่อนหรือจะเกิดขึ้นหลังเอาแล้วแต่นะครับสามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับแล้วหุ้นกลุ่มไหนที่เราลงทุนอยู่ที่อาจจะโดน disrupt จาก AI ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาไม่มีถูกไม่ผิดครับเราจะโตไปในมุมมองของการลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับเข้ามาแชร์ไอเดียนะฮะมุมมองของแต่ละท่านนะครับพิมพ์มาเยอะๆเลยนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดีและขอมีสุขภาพในการใช้ชีวิตนี่คือคุยกับอิกกับผมอิก บรรพตจากช่องถามอีกกับอิกครับวันนี้สวัสดีครับ